กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมแจ็คกี้ไม่ใช่แจ็คกี้ฟิชชิ่งครับสวัสดีครับผมนะแจ็คพาเจงครับฟูก็อย่างที่คุณได้เห็นต้นคลิปนะครับผมได้ทำการแต่งรอกนะครับผมได้ทำการยัดของแต่งเข้าไปในรอก Alpha เอส วี นะครับของค่ายไดว่านะก็ที่เราแต่งไปนะครับก็มี spool เลนะครับสามสิบสามมิลแล้วก็ Star Deck ของโกเมซัสนะครับแล้วก็ knob นะครับกับแขน knob แล้วก็น็อตแล้วก็เพจนะครับก็เป็นของ แซด พี ไอ นะครับแต่ไม่ใช่ของแท้นะครับเป็นของเกนะครับ
หัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง
ของเก๊นะครับแหมอายก็นะโดยส่วนตัวนะครับหลังจากที่ได้ใช้งานมานะครับก็รู้สึกว่าค่อนข้างพอใจมากสำหรับ spool เลโอเคเลยแต่คงจะเหมาะมากๆในการเอาไว้ใช้งานเกี่ยวกับเหยื่อที่เบาเอามาเล่นเหยื่อหนักๆเนี่ยยังไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับวันนี้เราก็อยู่ที่หมายเดิมของเรานะครับหมายที่ผมจะใช้เก็บเลเวลปลาช่อนนะครับก็วันนี้ก็เอารอกมาลอง test ที่นี่ดูเลยนะครับหลังจากที่เราได้ใส่สปง spool อะไรอ่ะที่จริงอะผมลองไป test แล้วล่ะไป test มากระบอกกระพงแล้วไปกับคุณปืนมาแต่ทีนี้รู้สึกว่าเออเราอยากมาลอง test แบบเหยื่อหนักแบบหนักขึ้นมาหน่อยที่ที่ขึ้นมาสอง สองกรัมขึ้นอย่างเงี้ยมาลอง test ที่หมายแบบนี้ดูก็เลยลองมาดูกันเลยดีกว่าครับว่าที่นี่เป็นยังไงบอกเลยว่า knob ตัว knob ที่ได้มานี่สั่งมานี่ก็คือค่อนข้างที่จะสั้นไปนะครับเพราะว่าตัวเดิมผมเนี่ยมันยาวนะแต่ตัวนี้มันมันสั้นไปหน่อยนะไม่รู้กี่มิลแปดสิบมิลมั้งไม่ใช่แปดสิบแปดถ้าผมจำไม่ผิดมันเล็กไปนะสำหรับผมผมอยากได้มันยาวออกมาหน่อยยาวมาประมาณเท่านี้นะครับกำลังดีแต่นี่มันเล็กนะก็เข้าทรงมันดีนะครับเพราะว่ารอกตัวมันเล็กนะอะไรอะอ๋อนึกว่ากัดก็หลังจากที่ผมได้ทำการเก็บเลเวลปลาช่อนมาได้เยอะมากพอแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ตันนะครับตอนนี้ก็ทำให้ผมนั้นได้มีกำลังใจในการตกปลามากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยส่วนตัวนะครับผมมาตกปลาเนี่ยผมคิดแค่ว่าแค่ออกหมายแค่นั้นแหละครับมาออกหมายมันๆไปส่วนปลามันก็คือกำไรของผมไม่เฉยนะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก อะไรล่ะเนี่ย มาพูด detail ในการเลือกใส่ของผมกันดีกว่าว่าทำไมผมถึงจัดชุดนี้มาใส่นะครับ อย่างแรกเลยคือเจ้าตัว spool นะครับผม spool เลเนี่ยเป็น spool ตัวหนึ่งที่คนนิยมมากนะครับในรอกอัลฟานะหลายคนชอบใส่มาก เพราะว่าราคามันถูกเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับ แล้วก็ดีผมมองว่าเป็น spool ตัวหนึ่งที่ดี ซึ่งของที่ผมสั่งมาใส่ทั้งหมดนี้เป็นมือหนึ่งหมด ผมไม่ได้ซื้อมือสองนะครับ เพราะว่ามือสองหาไม่ค่อยได้นะ ทีนี้การที่ผมมาเลือกใส่ spool เลเนี่ยก็เพราะว่าทรงมันสวยด้วยอะอย่างแรกเลยคือมันสวยสองเลยคือ มันตีเหยื่อเบาได้นะครับเบามากนะหนึ่งกรัมกว่าๆเนี่ยตีได้ตีออกด้วยตีปกติสบายเลยนะครับผมแต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็คือต้องใส่ลูกปืนด้วยนะเข้าต้นกล้วยเรียบร้อยกูต้องใส่ลูกปืนด้วย ซึ่งผมยังไม่ใส่นะครับผมคิดว่าเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันเราไม่ต้องแบบว่าหวือหวาแต่งเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็เลยใส่แค่นี้มาก่อน มาดูที่ Star Drag กันบ้างหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่แจ็คมึงใส่ Star Drag ได้ไงวะ อัลฟาเนี่ยมึงใส่ Star Drag ของกูเมซัสได้ไงวะก็ผมต้องบอกตรงนี้นะครับว่าผมเนี่ยได้ทำการแปลง Star Drag นะครับให้มันสามารถใส่กับรอกของผมได้ วิธีการแปลงเนี่ยผม <laughs> ผมอธิบายยากกว่ามันมันยาวอ่ะเอาง่ายๆว่าคือมีการใช้เรซินนะครับในการทำนะครับในการหลอมหลอมบล็อกขึ้นมานะแล้วก็อะไรอะ ปกติ Star Drag เนี่ยรูมันเนี่ยบางตัวเนี่ยจะเป็นเกลียว ส่วนบางตัวเนี่ยมันจะไม่เป็นเกลียว ซึ่งไอตัวไม่เป็นเกลียวเนี่ยมันจะใส่กับรอกตัวที่มีน็อตเป็นตัวสี่เหลี่ยม แต่ของผมมันใส่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมจะต้องทำการแปลง ผมก็เลยได้ทำการแปลงโดยการใช้น็อตเนี่ยแหละน็อตตัวของไดว่าเนี่ยแหละไปสั่งซื้อมานะครับ แล้วก็ ใช้มันใส่มันลงไปใน Star Drag แล้วก็ห่อด้วยเรซินนะครับผมขึ้นเรซินใส่มันเอาไว้ ทีนี้มันจะแข็งโป๊กเลยพอมันแข็งโป๊กมาอยู่ใน Star Drag ปุ๊บมันก็จะแบบอยู่ติดตลอดกาลมันถึงได้กลายมาเป็นแบบนี้ไงครับสามารถใช้งานได้ปกตินะครับเนี่ยมีกิ๊กเสียงอะไรเงี้ยอ่ะผมดึงเงี้ยลื่นเลยเห็นไหมลื่นเลยปกติ แต่ถ้าเราปรับมานะครับมันก็ใช้งานได้ปกตินะครับเนี่ยอ่าเนี่ยเนี่ยแข็งปกตินะครับเดี๋ยวปรับให้แข็งให้ดูเลยว่าแข็งสุดเป็นยังไง อืมเนี่ยแข็งแล้วครับเนี่ยแข็งเลยนะเดี๋ยวปรับอ่ะปรับอีกนิดนึงอ่ะปรับได้อีกครับได้เรื่อยๆเนี่ยตึงเลยนะครับเบรกตายเลยก็ว่าได้นะครับไอของแบบนี้ดูดูในคลิปไม่รู้เรื่องหรอกครับต้องต้องสัมผัสด้วยตัวเองอ่ะผมก็จะปรับประมาณเท่านี้ก็พอละใครที่อยากรู้เรื่องการแปลงนะครับ สามารถทักมาสอบถามผมได้นะครับ ก็ คือพอดีกูเป็นพวกชอบแปลงรถ custom ไงแล้วพอกูมาเล่นเบ็ดตกปลาปุ๊บมีเหรอที่กูจะไม่แปลงนะก็ต้องมีอยู่แล้วมีแปลงบ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นอะไหล่ภายนอกนะครับ ผมจะแปลง แต่ว่าถ้าเป็นข้างในเนี่ยผมไม่อยากแปลงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอะไหล่ข้างในสำคัญมากนะของรอกตกปลาเนี่ยคือถ้าแปลงนี่มีโอกาสที่ว่ามันจะทำงานไม่เหมือนเดิม พังแบบใช้งานผิดปกติเลย และอีกอย่างนะครับ Star Drag ตัวนี้นะครับผมไม่คิดจะขายนะก็เลยคิดว่าเออทำเก็บไว้ใช้งานของกูเองนี่แหละก็อยู่กับกูไปนานๆนะสำหรับรอกตัวนี้นะวันหนึ่งวันหนึ่งกูอาจจะแบบว่าลองลองโพสต์ขายดูก็ได้ขอคนที่รับได้กับงานแปลงตัวนี้นะครับใส่กับ ไดว่านะครับตัวที่เป็นเสาเกลียวปกตินะครับส่วน knob แล้วก็แขนนะครับผมเลือกเป็นตัวธรรมดาทั่วไปนะครับของ แซด บี ไอ เป็นของปลอมนะครับไม่ใช่ของแท้นะครับของแท้ไม่ไหวครับหลายพันนะเป็นหมื่นเลยบางบางตัวนะครับผมเลือกเอาแค่นี้ก็พอครับเพราะว่าอะไหล่ภายนอกเนี่ยถ้าเป็นพวกแขนอะไรเงี้ยผมเฉยๆเลยผม ผมไม่ได้ซีเรียสว่าเออจะต้องเป็นของแท้หรืออะไรนะมือหนึ่งมือสองผมไม่ซีเรียสผมไม่ซีเรียสเลยมือสองผมใช้ได้ปกติผมเป็นคนชอบของมือสองด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ที่ผมคิดเอาไว้นะครับว่าผมจะจะ แล้วก็ที่ผมคิดเอาไว้นะครับว่าผมจะ ที่ผมคิดเอาไว้นะครับว่าผมกำลังจะแต่งเพิ่มแต่ปลาดันกัดตอนนี้นะครับ อืม มานี่ไอ้สัส มานี่ อืมกูกำลังพูดเลยมึงกัดทำไมฮะมึงกัดหาพ่อมึงเหรอ หืม กูกำลังพูดเลยว่ากูกำลังแต่งรอกมึงมานี่ เออ มานี่มานี่หนูมานี่หนู มานี่มานี่ โหตัวดีซะด้วย สายสวยซะด้วยนะฮะ มานี่กูกำลังพูดเลยว่ากูแต่งรอกอยู่มึงขัดจังหวะกูฮะ
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
มานี่ดิ มานี่มานี่มานี่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เอออย่าเพิ่งไปมึงมานี่ <laughs> ขึ้นมา ยังไงดีมึงเนี่ยฮะถึงไหนแล้ววะโอ้โหติดปลาเมื่อกี้กำลังพูดเลยดูดเข้าไปเต็มปากเลย <laughs> กูพูดถึงไหนวะฮะกูพูดถึงไหนวะ
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
สำหรับรอกอัลฟาที่ผมแต่งก็สวยงามนะครับผมชอบแบบนี้ดีนะเดี๋ยวสิ่งที่ผมจะเปลี่ยนต่อไปนะครับอาจจะเป็นลายไกด์นะครับเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ตัวเกียร์สายตัวนี้นะครับผมอยากได้มันสีแดงมากเลยตอนแรกผมคิดว่า เราจะเปลี่ยนเป็นสีแดงดีไหมเพราะว่ามันสวยนะแต่พอถ้าผมเปลี่ยนเป็นสีแดงปุ๊บมันจะเป็นเหมือนอัลฟาตัวอื่นอ่ะเป็น เอส วี ตัวอื่นอ่ะเป็น Air หรืออะไรอย่างเงี้ยคือลายไกด์ตัวเนี้ยวงวงตัวเนี้ยเขาจะเป็นสีแดงไงแล้วผมกำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยมันจะเหมือนแบบว่าเราเราแปลงกลายเป็นรุ่นอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งผมไม่อยากให้มันเหมือนรุ่นอื่นไงอยากจะให้เป็นตัวของมันเองก็คือเป็น Alpha เอส วี ตัวธรรมดาตัวเก่าเนี่ยแหละและสิ่งต่อมาที่ผมจะเปลี่ยนผมก็คิดว่าผมจะเปลี่ยนน็อตตัวนี้นะครับน็อตอ่าครอบแม่เหล็กนะครับน็อตตรงแม่เหล็กเนี่ยปรับหน่วงแม่เหล็กเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับแบบเป็นตัวแต่งนะครับไม่ก็แบบเป็นตัวแต่งที่แบบเป็นเจาะรูอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เป็นแบบนี้แหละแต่เป็นแค่สีแดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดไว้ว่าอย่างสุดท้ายนะครับที่จะทำเลยก็คือเก็บงานสีเนี่ยแหละเพราะว่าสีมันเนี่ยมันมันเป็นรูเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหมันมันหลุดนะครับอยากจะทำให้มันกลายเป็นเหมือนเดิมแล้วโลโก้ไดว่าเนี่ยก็เริ่มจางๆนะครับอยากจะทำให้มันกลับมาเป็นแบบเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับเก็บงานนะครับเก็บงานให้สวยนะคลิปนี้ก็ไม่ได้ test spool เลอะไรลึกซึ้งมากนะครับหลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับก็ให้นึกสภาพว่าสมมุติว่าถ้าเป็น spool เอส วี เนี่ยถ้าตีเนี่ยเอาง่ายๆว่าไม่ลื่นเท่าเลเลเนี่ยจะดีขึ้นประมาณ สองถึงสาม เท่านะครับอ่ะ สองถึงสาม เท่าคิดแค่นี้แล้วกันว่าดีกว่า เอส วี แน่นอนนะครับแต่ก็จะดีในเฉพาะทางของมันนะครับคือเหยื่อเบาแต่ถ้าผมมาเล่นงานหนักอย่างเงี้ยมาเล่นงานปลาช่อนอย่างไงที่ผมติดปลาช่อนเมื่อกี้ผมควรจะใส่ เอส วี นะครับเป็นตัวเดิมของปกตินะครับตัวของมันเลยไม่ควรจะมาเอาเลเนี่ยไปกระแทกกับพวกปลาแบบหนักๆนะครับควรจะเอาเป็นของตัวมันเองโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรเรื่องของกูอีกแล้ว